And walk on His way.
พระเจ้าทรงนำให้ชีวิตผมไปเจอเรื่องดีๆผู้คนดีๆ
And God lead me to meet a good person
และสำเร็จในหน้าที่การงาน
and our success in my work. เมื่อก่อนทำอะไรมา
เมื่อก่อนเอ่อขายยาเสพติดนะครับแล้ว ก็
Before I sell drug, I sell gun, I sell weapon.
อาวุธ ปืน แล้วก็เป็นเด็กเกเรทำให้พ่อแม่เสียใจมามากครับ
I do many bad things, make my parents feel sad.
แล้ววันหนึ่งพี่สาวเนี่ยได้นับถือพระเจ้าเป็นสิบปีแล้วครับแล้วก็ชวนให้ผมเนี่ยเข้าหาพระเจ้าแต่ตอนนั้นผมยังไม่ยังไม่เชื่อครับ
The changing part is my older sister, she know the Lord for ten years. She kept praying for me, invite me to come to church, but I did not want to do anything with it.
ผมเพิ่งมาเริ่มเชื่อพระเจ้าได้ปีกว่าๆ
I just know the Lord for about a year ago.
แล้วก็ได้เข้าไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์เรมากรุงเทพ
And I went to the Rhema Church in Bangkok.
ได้รับได้เรียนได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่แสนดี
And I know that God now is a good God.
และมอบความรักให้กับเราทุกคน
And He gave love to me and everyone else.
ผมก็รักพระเจ้าตั้งแต่ได้เริ่มเข้ามารู้สึกเข้าถึงถึงพระเจ้า
Since then, uh, I love God and I can feel Him, I can sense Him.
ทำให้ผมกลับตัวเป็นคนใหม่
And I want to change to be a new person.
และได้เดินทางในทางที่ดี
And I want to walk in a good way that the Lord showed me.
ตอนนี้ก็ได้ทำงานแบบสุจริตแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
Now I am able to do uh, legal work, and my mom, dad are proud.
ทุกวันนี้ก็มีความสุขมากครับที่ได้มาโบสถ์
And now I'm so happy that I'm able to join the church.
แล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่สามารถละเลยหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดี ออกไป
And I, and I'm proud that I am able to stop doing all that bad thing that I have done from the past.
แล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขมากขึ้น
And I can see that my family are more happy about me.
มีความสุขที่ตัวเองกลับมาเป็นคนดีกลับมาเดินในเส้นทางของพระเจ้า
And they are happy that they saw me walking in God's way.
ครับ
Thank you.